Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะมิตรรักแฟนหวยทุกท่านวันนี้มาพบกับเจ๊ส้ม หวยเด็ดเช่นเคยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะส้มมีสูตรหวยยี่กีรูด19 ประตูอีกแล้วนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะวันนี้มีทุน629 บาทนะคะ69 บาทเป็นเศษนะคะแล้ววันนี้ส้มจะไม่ค่อยลงหนักนะลงตามปกติเรานี่แหละค่ะ โอเคเนาะสูตรนี้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องคิดเลขเหมือนส้มนะคะมีเพื่อนๆถามมาเยอะเหลือเกินนะคะว่าส้มใช้เครื่องคิดเลขอะไรใช้ใน Android ได้ไหมคือส้มไม่เคยโหลดใน Android นะคะเดี๋ยวถ้าลองโหลดได้เดี๋ยวส้มจะมาบอกเพื่อนๆเนาะโอเคค่ะเข้ามาที่ผลหวยดีกว่าค่ะวันนี้เราจะเล่นเป็นจับยี่กี1 2 3ของเว็บสามารถวินนะคะสามารถวิน samartbet เว็บเดียวกันเนาะที่ช่วงนี้ส้มทำแต่1 2 3เพราะว่าสูตรเข้าดีแล้วก็เร็วนะคะไม่ต้องรอนานนะคะแค่10 นาทีเองเนาะ โอเคค่ะมาเริ่ม test กันดีกว่าค่ะเข้ามาที่ผลหวยแล้วนะคะวันนี้นะคะส้มจะขอเริ่ม test รอบที่85ก่อนนะคะ สูตรของเราก็คือ หลักหน่วยบนนะคะคูณด้วยรอบนะคะโอเคค่ะดูตามเครื่องคิดเลขของส้มด้วยนะคะหลักหน่วยบนของรอบที่85นะคะก็คือใช้ผลหวยของรอบที่84เนาะ ดูค่ะรอบที่84ค่ะ หลักหน่วยบนก็คือเลข9ค่ะคูณด้วยจำนวนรอบก็คือรอบที่84นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะก็คือ5และ6ค่ะเราจะเอา2ตัวท้ายสุดเลือกสักตัวนะคะถ้าใครเลือกเล่น2ตัวก็ได้นะคะแต่ว่าจะได้กำไรน้อยส้มก็ขอเลือกเป็นตัวเดียวดีกว่านะคะเพื่อได้กำไรเยอะๆนะคะโอเคค่ะสำหรับรอบนี้นะคะรอบที่85 5เข้าค่ะ ค่ะต่อไปมารอบที่86ค่ะรอบที่86นะคะใช้ผลหวยของรอบที่85นะคะหลักหน่วยบนก็คือเลข5ค่ะคูณด้วยรอบที่85นะคะผลคำนวณ2ตัวท้ายสุดนะคะก็คือเลข2และเลข5ค่ะเพื่อนๆและผลหวยของรอบที่86นะคะ2เข้า2ตัวล่างนะคะค่ะต่อไปมาคำนวณรอบที่87นะคะดูตามเครื่องคิดเลขส้มเลยนะคะสำหรับรอบนี้ส้มไม่ได้กดบันทึกนะคะขึ้นผลคำนวณอยู่นะคะค่ะดูตามเครื่องคิดเลขเลยค่ะสำหรับรอบที่87นะคะผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ0และ2นะคะรอบนี้ไม่เข้านะคะรอบที่87ไม่เข้านะคะต่อไปมารอบที่88ค่ะเพื่อนๆหลักหน่วยบนนะคะก็คือเลข4ค่ะคูณด้วยรอบที่87นะคะผลลัพธ์รอบนี้คือได้เลข4และเลข8นะคะทำให้รอบนี้นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะรอบที่88โอเคค่ะต่อไปมาคำนวณรอบที่89ค่ะโดยใช้ผลหวยของรอบที่88เนาะรอบนี้นะคะได้เลข0และก็เลข4ค่ะทำให้รอบที่89นะคะ0เข้าค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะต่อไปเราจะแทงแล้วนะคะ สำหรับรอบที่ 90 นะคะ ดูตามเครื่องคิดเลขของส้มเลยค่ะ รอบนี้นะคะ หลักหน่วยบนก็คือเลข 3 ค่ะ คูณด้วยรอบที่ 89 นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้ก็คือ 6 และ 7 ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ ส้มขอดูเลขก่อนนะคะ ส้มคิดว่ารอบนี้นะคะ เลข 7 น่าจะเข้านะคะ เพราะว่า 7 มาไม่ค่อยบ่อยนะคะ 7 โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกมาแทงหวยกันเลยค่ะ เลือกเป็นจับยี่กี1 2 3 รอบที่ 90 นะคะ เลือก 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแล้วก็ 19 ประตูนะคะ แทงเลข 7 ลงไปเลยค่ะ รอบนี้นะคะ ส้มจะขอแทงที่ตัวละ 5 บาทค่ะ ทุนวันนี้นะคะ เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าส้มจะเล่นแบบปกติ ส้มเล่นนะคะ ส้มจะไม่ค่อยลงทุนเยอะเนาะ ทุนรอบนี้นะคะ ใช้ไป 190 บาทค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ แล้วผลหวยก็ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ สำหรับรอบนี้นะคะ เราบวกไป 450 บาทค่ะ มาดูผลหวยดีกว่าค่ะว่าออกเลขบนหรือล่างนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ ออกเป็นล่างค่ะ 74 นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณรอบต่อไปนะคะ คือรอบที่ 91 นะคะ โดยใช้ผลหวยของรอบที่ 90 เนาะ หลักหน่วยบนก็คือ 5 ค่ะ 5 คูณด้วยรอบที่ 90 นะคะ คือรอบล่าสุดเนาะ ผลลัพธ์นะคะก็คือเลข 5 และเลข 0 ค่ะ เดี๋ยวส้มขอดูนะคะว่าจะแทงตัวไหนดี ส้มคิดว่ามันไหลมาทั้งคู่นะคะ แต่ส้มจะขอแทงไปที่เลข 0 ค่ะ เพราะเวลาที่ส้มวางแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ ถ้ามีเลข 0 มาส้มพร้อมที่จะไหลค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันต้องไหลแน่ๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวออกมาแทงหวยกันดีกว่าค่ะ เลือกเป็นจับยี่กี1 2 3 รอบที่ 91 นะคะ กดแทง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแล้วก็ 19 ประตูค่ะ ใส่เลข 0 ลงไปเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ส้มจะขอแทงที่ตัวละ 15 บาทค่ะ รอบนี้นะคะ เราใช้ทุนไป 570 บาทค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ หวยก็ออกแล้วค่ะ คือเราถูกรางวัลนะคะเพื่อนๆ รอบนี้บวกไป 1,350 บาทค่ะ มาดูผลหวยกันดีกว่าค่ะว่าถูกเลขไหนนะคะโอ้ยออกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ 50 นะคะ ส้มแทงแต่เลข 0 เลขเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้เด้งนะคะ แนะนำแทงเป็น 2 ตัวนะคะ จะได้เด้งด้วยนะคะ แต่ว่าคงใช้ทุนเยอะแหละส้มว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกมาถอนเงินกันดีกว่านะคะ มาดูหน้าเครดิตนะคะ ตอนนี้นะคะ ส้มมีเครดิต 1,669 บาทนะคะ ทุนวันนี้ 629 บาท ได้กำไรไป 1,000 บาทนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาถอนเงินกันดีกว่า 2 รอบ 20 นาทีได้เงิน 1,000 บาทนะคะ คุ้มอยู่เด้อ รอบนี้นะคะ ส้มจะถอนไป 1,600 นะคะ เก็บเศษไว้แทง 3 รัดนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเรามารอเงินเข้าสักครู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับสูตรนี้ของส้มนะคะ เป็นสูตรไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีเครื่องคิดเลขแบบส้มไม่เป็นไรนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนเล่นเพื่อนๆต้องเทสด้วยนะคะ แล้วไม่ต้องตามทุกรอบเหมือนส้มนะคะสำหรับส้มคือส้มมั่นใจค่ะ ก็เลยลงตามทุกรอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวส้มมาเปิดกลุ่มของsamartbetให้เพื่อนๆดูดีกว่า เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเข้านะคะ ขออนุญาตออกไปเปิดให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ค่ะเป็นกลุ่มของsamartbetนะคะ มีทั้งหมด 11 กลุ่มนะคะ เราจะมีแจกทุกเดือนด้วยนะของsamartbet เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ จะรู้ดีนะคะว่ามีแจกตลอดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวส้มขอเข้าไปที่ห้อง B10 ก่อนนะคะ นี่ค่ะจะเป็นการวางแนวทางของแอดมินทั้งหลายนะคะ วางเข้าตลอดเลยนะคะเนี่ยเมื่อคืนก่อนนะคะส้มก็ผิดรอบเดียวนะคะยี่กี่1 2 3คือเร็วแม่นมาก แต่บางวันก็หลุดก็มีนะคะเพื่อนๆเลขมีเข้ามีหลุดเนาะโอเคค่ะ กลุ่มของsamartbetนะคะ เข้าฟรีนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจทักไปที่ @smwin ได้เลยค่ะ ทักไปที่ LINE แอดนะคะ @smwin ค่ะ แล้วก็บอกว่ามาขอเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะดึงเข้าเองนะคะโอเคค่ะ มาดูเงินดีกว่าว่าเงินเราเข้ายังโอเคนะคะ เงินคงถอนออกแล้วแหละ วันนี้ส้มก็ขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะหาสูตรใหม่ๆบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่สูตรรูดแล้วก็ปักนะคะ เพื่อนๆคงจะเบื่อกันใช่ไหมคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ